บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ร่วมกับเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชน จัดงานเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณา Digital Sound Check ใหม่ล่าสุด ชุด Unlock the Undiscovered Thailand ให้ผู้ชมได้ปลดล็อกกับ Unseen ประเทศไทย ที่เฝ้ารอให้ไปค้นหารวมถึงพบกับรถปิกอัพออฟโรดใหม่ Isuzu V-Cross สี่คูณสี่ สัมผัสระบบเสียงที่สมบูรณ์แบบที่สุดแห่งโลกภาพยนตร์ ตลอดระยะเวลาหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา อีซูซุได้ร่วมกับเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจัดทำภาพยนตร์เทิดพระเกียรติเพื่อส่งเสริมปรัชญาแห่งความพอเพียงต่อเนื่องมากว่า สิบสี่ ปี รวม ยี่สิบ เรื่อง โดยในปีนี้ทั้งสองบริษัทได้ต่อยอดความร่วมมืออีกครั้งในการจัดทำภาพยนตร์โฆษณา Digital Sound Check ชุด Unlock the Undiscovered Thailand โดยจะพาคุณผู้ชมภาพยนตร์ไปปลดล็อกกับความสวยงามและความยิ่งใหญ่ของ Unseen ประเทศไทย พร้อมตื่นตาตื่นใจดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาติและเสียงสัตว์ป่านานาชนิดกับการเดินทางด้วยรถปิกอัพสปอร์ตออฟโรดใหม่ Isuzu V-Cross สี่คูณสี่ เป็นพระเอกในเรื่อง ภายในงานมีการตกแต่งบริเวณหน้าโรงภาพยนตร์ในบรรยากาศแคมปิ้งพร้อมพูดคุยกับแขกรับเชิญพิเศษคุณแน็กชาลีที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์แบบลุยๆอย่างสนุกสนาน ปิดท้ายความพิเศษกับภาพยนตร์โฆษณา Digital Sound Check ชุด Unlock the Undiscovered Thailand ผ่านโรงภาพยนตร์ดิจิทัลสมบูรณ์แบบมาตรฐานระดับ World Class ภาพและเสียงอันทันสมัยคมชัดสมจริง จะทำให้แขกผู้มีเกียรติได้สัมผัสสุดยอดนวัตกรรมเทคโนโลยีความบันเทิงไปพร้อมกับความประทับใจ ภาพยนตร์โฆษณาชุดนี้จะเผยแพร่ผ่านโรงภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex Group ทุกสาขาทั่วประเทศ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดร่วมกับ Far East United Motorsport ผู้จัดการแข่งขัน บริษัทต่อสยามคอมเมอร์เชียลผู้จำหน่ายยางรถยนต์โตโยต้าจัดทัพ Isuzu D-Max สามจุดศูนย์ แอล เหนือลิมิตพิชิตโลกรวม ยี่สิบ คัน ร่วมประชันความเร็วในการแข่งขันกระบะทางเรียบ Isuzu One Make Race สองพันยี่สิบสี่ ต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบห้า ชิงถ้วยประธานจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ อีซูซุจัดการแข่งขันกระบะทางเรียบในรายการ อีซูซุ One Make Race ต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบห้า ได้ผลตอบรับเป็นอย่างดีจากนักแข่งที่ร่วมการแข่งขัน ผู้ชมที่ติดตามการแข่งขันจำนวนมากในปีนี้จะมีการแข่งขันแยกเป็น สอง รุ่น สอง leg คือ อีซูซุ One Make Race สามจุดศูนย์ Unlimit และ อีซูซุ One Make Race สามจุดศูนย์ Production Group N ได้ตอกย้ำภาพลักษณ์ของรถกระบะอีซูซุในฐานะรถแข่งที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสมรรถนะอันเหนือชั้นทั้งในด้านความแรงและการขับขี่ที่ยอดเยี่ยม ตลอดจนมาตรฐานความปลอดภัยที่เป็นเลิศจนได้รับการยอมรับจากนักแข่งชั้นนำในวงการมอเตอร์สปอร์ตเมืองไทยที่สนใจเข้าร่วมทำการแข่งขันในรายการนี้เป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังขอแสดงความยินดีกับคุณธนวัฒน์ตั้งจิตมณีศักดาจากการคว้าแชมป์ในรุ่น หนึ่งจุดเก้า และคุณธนพลชูเจริญผลแชมป์รุ่น สามจุดศูนย์ ได้รับรางวัลถ้วยประธานจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถและเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งแสน บาทจากการแข่งขัน อีซูซุ One Make Race สองพันยี่สิบสาม อีกด้วยสำหรับการแข่งขันในปีนี้มีทั้งหมด หก สนามจะมีดังต่อไปนี้
ท่านประธานคะแล้วปีนี้มีรถเข้าแข่งขันทั้งหมดกี่คัน แยกเป็นกี่รุ่นคะ
えっと、今年のですね、えー、いすゞワンメイクレースは、えー、全部でですね、にじゅうだいの、えー、参加をいただいています。で、まあ、特にですね、今年は、えーと、新モデル、えー、ディーマックスの、えー、Unlock Your Potential、このモデルで参加をしていただくという条件にさせていただいております。えーまあ、その、えー、皆さん参加いただいている方たちが、まあ、それぞれ、えーと、ベストなコンディションで車を整えていただいているというふうに思っています。
ค่ะท่านประธานก็ตอบว่าปีนี้ไม่เหมือนปีที่ผ่านมานะคะ รถที่จะเข้าร่วมการแข่งขัน Isuzu One Make Race สองพันยี่สิบสี่ ได้ ต้องเป็นรถปิกอัพรุ่นใหม่ล่าสุดของ Isuzu เท่านั้น คือใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลกค่ะ จึงมีรถเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบ คันนะคะ แบ่งการแข่งขันทั้งหมดเป็น สอง รุ่นด้วยกัน นั่นก็คือ Isuzu One Make Race สามจุดศูนย์ แอล Unlimited แปลว่าสามารถที่จะปรับแต่งได้ทุกกรณีนะคะ กับอีกรุ่นหนึ่งคือ Isuzu One Make Race สามจุดศูนย์ แอล Production Group N คือไม่สามารถจะปรับแต่งเครื่องยนต์และระบบเกียร์ได้ค่ะ Isuzu One Make Race สองพันยี่สิบสี่ แบ่งออกเป็นทั้งหมด หก รอบด้วยกันจัดการแข่งขัน สอง สนามนะคะ ห้า รอบจัดที่พัทยาจังหวัดชลบุรี และ หนึ่ง รอบจัดที่แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีค่ะ